สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Block Strike อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน bug นะครับ ผมจำ bug ได้หมดทุกอย่างแล้วนะครับ กับด่าน Playground นะครับ ใช่ไหมวะ กูอ่านถูกไหมวะ เออ เรื่อง Zombie Survival เหมือนเดิม แล้วก็ Playground ใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะ อ่ะกดเข้าไปเลย ผมจำบักได้หมดทุกอย่างแล้ว ยกเว้นตรงที่ ลอยอากาศผมก็ทำได้แล้วนะครับ ครับ เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย เออได้ละ เฮ้ยแหลกกระตุก มีกระตุกเล็กน้อยนะครับ ก็มาตรงกล่องตรงนี้เหมือนเดิม เดี๋ยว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 มันไกล ให้คุณฟันตรงนี้นะครับ หนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกระโดดแล้วครับ แล้วก็ฟันตรงนี้นะครับ ตรงนี้ หนึ่งครั้ง แล้วก็มา มาที่ตรงนี้นะครับ กระโดดตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าไม่กระโดดมันจะบักไม่ได้นะครับ นี่มาตรงกล่องตรงนี้ แล้วฟันมาเดิม หนึ่ง นี่ไงครับ ก็บักแล้วนะครับ นี่ เพื่อนผมพาสอนนะครับ <laughs> โอเค แล้วก็บักตรงนี้เหมือนเดิม ทุกคนก็รู้แล้ว อ้าว ไม่ถึง นี่มาบักตรงนี้แล้วนะครับ โอเค ขอจบ part แห่งเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ